มาแล้วนะครับขบวนห้าสามหก แต่ว่าตอนนี้พอเขารอปิดไฟนะครับเพราะว่ารถวิ่งสวนกันนะครับ อ่าเปิดแล้วครับ ช่วงนี้ห้าสามหกกลับมืดนะครับ สองครั้งแล้วนะครับกลับมืด กับช่วงหกโมงนะฮะ เพราะว่าลงน้ำมันเสร็จที่สี่โมงครึ่งนะฮะ เมื่อก่อนนี้จะลงเสร็จบ่ายสองครึ่งนะครับก็เลยกลับเร็ว แต่ช่วงหลังๆนี่ลงเสร็จสี่โมงครึ่งกว่าจะออกกว่าจะอะไรก็ห้าโมง ห้าโมงครึ่งนะฮะ จี เอ คันเดิมนะครับสี่ห้าห้าเก้านะครับขาประจำห้าสามหก ห้าสามห้านะครับโอ้วันนี้รู้สึกห้าสามหกจะไป วิ่งเร็วๆนะครับวันนี้